สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ให้กับชาวกันย์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นี้นะคะ ชาวกันย์นะคะ ขอดูพลังงานของคนโสดของคน ความรักนะคะของชาวกันย์นะคะ เป็นดวงรวมนะคะ ไม่แยกสถานะนะคะ พลังงานจากไพ่ตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่ จะขึ้นมาเป็นแบบไหนนะไหนน่าจะอ่านตามนั้นนะคะ เป็นดวงรวมๆไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เพราะนั้นไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีจะแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ ใครอยากที่จะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ NHOINA นะคะ หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูภายใต้ชื่อคลิปนี้เช่นกันนะคะ โอเคเลยมาดูพลังงานของชาวกันย์ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานของ Divine Masculine นะคะ แสดงว่าพลังงานความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเป็นพลังงานของความเข้มแข็งนะคะ การดูแลปกป้องนะคะ เหมือนพลังของหยิน พลังของความเป็นผู้ชายนะคะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายแล้วมีพลังของ masculine นะ ผู้หญิงก็มีพลังของ masculine ได้นะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับเป็นผู้ชายที่ได้แฟนแมนกว่าตัวเองนะคะ คุณผู้ชายเจอแมงสาบแล้วกรี๊ดนะ คุณผู้หญิงกระโดดตบ <laughs> นะปกป้องคุณผู้ชายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขานะ Divine Masculine คุณกำลังได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ ความรักกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการ เร่งสร้างสรรค์อะไรบางอย่างนะคะ ให้ไปสู่เป้าหมายที่ดีนะคะ ในชีวิตคู่ ในชีวิตรักของคุณทั้งสองคนนะ Divine Animals นะคะ คุณสองคนอาจจะมีสื่อรักนะคะ เป็นน้องหมา น้องแมว น้องกระต่าย น้องนก น้องอะไรบางอย่างก็ได้ เป็นคนรักสัตว์เหมือนกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อาจจะ มีงานอดิเรกอะไรบางอย่างนะ ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ก็ได้นะ ทำเสื้อผ้า สัตว์เลี้ยงขายนะคะ วาดภาพสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือมีธุรกิจ อะไรนะ อาบน้ำตัดขนน้องหมา <laughs> นะคะ ร้านขายเพทช็อปอะไรต่างๆก็ได้นะคะ หรือมันมีเรื่องราวความผูกพันระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ที่เชื่อมโยงถึงน้องหมาน้องแมวเลี้ยงกัน น้องหมาน้องแมวเหมือนเป็นลูกเป็นอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ หรือไปเจอกันร้านขายสัตว์หรือน้องหมาวิ่งมาเจอกันที่สวนสาธารณะอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือเป็นพลังงานของ คนที่มีลักษณะนิสัยซุกซนนะคะ เหมือนกันหรือมีอะไรบางอย่างที่มีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของ instinct นะคะ สัญชาตญาณอะไรบางอย่างนะคะ ในตัวคุณและเขานะคะ ที่อาจจะมันมีความคล้ายๆกันก็ได้นะคะ โอ้พลังงานดีนะคะ Soul Family นะคะ คุณรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีพลังงานของจิตวิญญาณแห่งการอยู่ร่วมกัน การสร้างเป็นครอบครัวนะคะ การเป็นคนรักที่มีภารกิจอะไรบางอย่างที่จะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาเป็นคนรักกันนะ หรือเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะ ภารกิจของคุณกับเขาก็คือการ ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะของ Soul Family นะคะ ในการเป็นครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวกันย์ ขอดูไปต่อไปนะ reliable โอ้แสดงว่าพลังงานความรักของชาวกันย์นะคะ ในช่วงเวลากรกฎาคมนี้จะว่าดีนะ reliable นะคะ ความรักระหว่างคุณกับเขามันมีความเชื่อถือเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ หรือเขาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจทำให้คุณรู้สึกถึงการมีที่พึ่งนะคะ เป็น safe zone เป็นอะไรให้กับคุณมากๆเลยก็ได้นะคะ มันอยู่ใกล้เขาแล้วชาวกันย์รู้สึกมั่นคงปลอดภัยมากๆก็ได้นะ ดูกันต่อนะคะ commit to happiness ว้าวทำไมพลังงานดีอย่างนี้นะคะ ชาวกันย์นะคะ คุณสองคนกำลังไปสู่เป้าหมายนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของความสุขสมหวังร่วมกันก็ได้นะคะ โอ้จริงๆ ถ้าดูไพ่ใบนี้ร่วมกันนะ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ย บางทีเป็นคู่รักที่ ตามหากันจนเจอหรือเปล่านะคะ มาจากในอดีตชาติเลยหรือเปล่านะคะ สมัยดึกดำบรรพ์สมัยอะไรบางอย่างเลยหรือเปล่านะคะ มันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เหมือนกับรอคอยกันมานานนะคะ เราเมื่อเจอกัน commit to happiness ก็พร้อมนะคะ ที่จะมาสร้างความสุขทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีการเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ พลังงานใบสุดท้ายนะคะ Sincere relationship โอ้ทำไมพลังงานดีทุกใบเลยนะ <laughs> เลิศมาก เดี๋ยวต้องไปดูลุ้นกับไพ่ทาโร่อีกทีนึงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจนะคะ ใส่ใจดูแล take care เอาใจใส่นะคะ เหมือนกับมีความซื่อสัตย์มีความไว้วางใจจริง ๆ นะคะ พลังงานตรงนี้ที่ขึ้นมา confirm กันหมดเลยนะคะ มาลุ้นกันต่อนะกับเรื่องราวจากไพ่ ทาโร่นะคะ หรือตรงนี้เป็นพลังงานของสายวายสายอะไรนะ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ผู้หญิงกับผู้หญิง <laughs> เขาเรียกอะไรนะอาจารย์ลืมจริงๆนะคะ เขาจะมีศัพท์นะอาจารย์ก็ ลืมไปได้ <laughs> นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นไงไพ่มุงมิงมากนะคะ ดูซิ พลังงานของThe High Priestess นะคะใบแรก มีไพ่ของหนึ่งไม้เท้าค่ะ แล้วก็เป็นพลังงานของ 4ไม้เท้ากับ1ไม้เท้ามาอยู่ติดกันนะคะ พลังงานการเริ่มต้นนะคะ ความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ มีไพ่ของ8ดาบค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงานชาวธาตุดินขึ้นมาด้วยนะ หรือเป็น พลังงานของ คนที่เกิดนะคะ ในราศีมังกรพฤษภกันนะคะ คุณอาจจะคบกับคนธาตุเดียวกันก็ได้นะ เหมือนกับเรื่องราวตรงนี้นะคะ ความเป็น High Priestess เนี่ย ชาวกันคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ก็ได้นะคะ เหมือนคุณเฝ้ารอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บางคนอาจจะเหมือนกับว่ากว่าที่จะมาเจอคนรักของคุณเนี่ย คุณรอคอยคนที่ใช่มานานมากๆนะคะ หรือบางทีเป็นความรักที่พอคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ คุณไม่ได้ไปต่อกับตรงนั้นนะคะ แล้วคุณรอจนพบกับเขานะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ จนคุณมั่นใจนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมีการเหมือนกับ ทุกอย่างมันถูกกำหนดมาไว้แล้วหรือเปล่านะ ว่าต้องมาทำหน้าที่เป็นคนรักดูแลซึ่งกันและกันนะคะ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันมาเป็นแสงสว่างในชีวิตให้แก่กันและกันนะคะ เหมือนคุณมั่นใจว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเหตุผลนะ 8 ดาบ หรืออะไรที่คุณจะสามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทางที่มันดีแบบนี้ต่อไปหรือเปล่านะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ เขาทำให้คุณรู้สึกโอ้แมว <laughs> เขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ มันไม่มีอะไรที่มันหมดหวังที่มันสิ้นหวังนะคะ พลังงานตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดชาวกันเนี่ยอาจจะมีอายุที่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่วัยทำงานวัยกลางคนอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ความเป็นเด็กถือเหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ คือคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้นะคะ ไม่กลัวกับอุปสรรคอะไรใดๆเลยก็ได้นะคะ แล้วแมวก็มานะ <laughs> เจ้ากรรมนายเวรนะคะ มาในรูปแบบแมว โอเคนะคะ มาต่อกันดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวความรัก Love Story ของชาวกันจะเป็นยังไงนะ มีไพ่ของสามไม้เท้านะคะ ตรงนี้ชุดนี้เทียนจะแทนไม้เท้านะคะ เป็นไพ่มุ้งมิ้งพาสเทลน่ารักน่ารักนะคะ ขนนกแทนดาบนะคะ สองดาบ แล้วก็มีไพ่ของเดทนะคะ มีไพ่ของ10ไม้เท้านะคะ แล้วก็ <laughs> judgment นะคะ โอ้เรื่องราวความรักของชาวกันนะอาจารย์ว่ามันดูเป็นเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาก็ได้นะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอกันในช่วงเวลาที่บาดเจ็บมานะคะ มีบาดแผลทางใจอกหักมาด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะคะ หรือเป็นอีกกรณีหนึ่งก็คือเดท เคยเป็นความสัมพันธ์ที่ วนกลับมานะ เคยจบกันไปแล้ว แล้วกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่า อุปสรรคอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันอาจจะเคยทำให้คุณมีเหตุต้องติดขัดในเรื่องราวความรักนะคะ จะได้กลับมาแก้ไขนะคะ เพราะว่า หรือเป็นคนรักที่ ห่างหายกันไปนานนะเดทนะคะ จากในอดีตชาติเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แต่คราวนี้นะคะ Judgment โชคชะตานำพาให้คุณได้มาสานต่อความรักระหว่างคุณกับเขาแล้วนะคะ หรือมันเป็นด้ายแดงมันเป็นอะไรบางอย่างนะคะ สัญญาของความรักอะไรบางอย่างที่ชาวกันรู้สึกว่า เขาคือคนที่ใช่จริงๆนะคะ แล้วพอคุณเจอเขาแล้วเนี่ย คุณไม่สามารถตัดใจหรือเปลี่ยนใจจากเขาได้อีกแล้วนะ หรือถ้าเขาวนกลับมานะ คุณก็รู้สึกว่าความรักตรงนี้คือโชคชะตา คุณพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคทุกอย่างนะ 10 ไม้เท้าตรงนี้ไปด้วยกันกับเขาแล้วนะคะ ขอดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะ ชาวกันนะคะ ว้าว ไพ่สวยจังเลย ไฮโรแฟนต์นะคะ มีไพ่ของเด็กถือถ้วย <laughs> พลังงานชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะ ไฮโรแฟนต์เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ อ๋อ มุ้งมิ้งจังเลย เป็นไพ่ของ3ถ้วยนะคะ <laughs> ใครเห็นดูกลางคืนนะ โดนัทเอ่ย คัพเค้กเอ่ยนะ หิวแน่ๆ อ๋อ มีน้ำชาด้วยนะคะ <laughs> จิบน้ำชายามดึกกันนะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีธนูค่ะ มันจะมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาในเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาแล้วนะ ราชินีดาบนะคะ พลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ บทสรุปความรักของคนที่มีคู่นะ อาจารย์ว่า ไม่ว่าคนสองคนเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของอายุเรื่องของอะไรมากมายหรือเรื่องของนิสัยใจคอนะคะ บางคนขี้อ้อนมากนะคะ มุ้งมิ้งมากๆ ขี้งอนขี้น้อยใจต้องการการดูแลเอาใจใส่ แต่คนไฮโรแฟนต์เป็นไพ่พระเหตุผลเยอะไปหมดตรรกะเยอะไปหมดชอบสั่งชอบสอนนะคะ ชอบ บอกให้ทำนู่นทำนี่นะคะ ในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่บางทีลืมไปว่ามันไม่ถูกใจ <laughs> นะคะ ชาวกัน หรือคุณกำลังรู้สึกเหมือนกับว่าเขาดีเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ให้กับคุณเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะ 3ถ้วยนะคะ การที่คุณได้มาเจอกันตรงนี้ หรือได้กลับมาพบกันตรงเนี้ย คราวนี้มันปรับตัวเข้าหากันได้ดีกว่าเดิมนะ 3ถ้วย Temperance นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณได้ เรียนรู้นิสัยใจคอนะคะ มันเป็นอะไรที่ รู้กันแล้วนะคะว่าควรทำตัวอย่างไรนะคะถึงแม้ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่มีอีโก้สูงมีอะไรก็ตามนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะปรับจังหวะนะคะการพูดคุยปรับจังหวะอารมณ์นะคะให้มันเข้ากันได้ดีนะเวลาที่อีกคนหนึ่งร้อนอีกคนหนึ่งก็เป็นน้ำเย็นๆนะคะ support ให้กำลังใจหรือนิ่งๆนะคะ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันมีปัญหาอะไรที่ไม่กล้าที่จะเผชิญนะคะร่วมกันนะอีกฝ่ายหนึ่งกลัวแล้วก็หลีกหนีหรือถอยหนีไปนะตอนนี้กลับมาคราวนี้เชมเพอเรนแล้วก็ราชินีดาบสู้แล้วนะขอไปต่อยังไงก็ขอเดินหน้ากับความรักครั้งนี้นะคะสู้ไม่ถอยเลยนะคะ อาจารย์ว่าพลังงานดีนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งของเขาให้นะคะว่าในฝั่งของคนรักของคุณเนี่ยเขาตอนนี้คิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะชาวกัน หนึ่งไม้เท้าโอ้ดูเขาจริงจังนะคะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณหรืออยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะหรือมั่นหมายแต่งงานกันแล้วนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะปักหลักแล้วนะคะ แสดงว่าเจอกันครั้งนี้หรือพบกันครั้งนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอ้มั่นใจมากเลยนะคะดูสิคุณได้แต่ไพ่ของการเริ่มต้นนะคะหนึ่งดาบนะคะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วเขาเลือกแล้วว่าเป็นคุณนะคะ ต่อให้ก่อนหน้านี้เขาเจ้าชู้อะไรแต่ตอนนี้เขากลับมาเลือกคุณแล้วนะคะ มีไพ่ของ The Hermit อ๋อเพราะคุณ Hermit เป็นพลังงานของชาวลัคนาราศีกันเลยนะแสดงว่าเขาเลือกกันจริงๆนะคะกันหนึ่งดาบกับ Hermit คือคนที่ใช่สำหรับเขาคุณเป็นคนดีจิตใจดีนะคะถึงแม้บางทีคุณอาจจะดูนิ่งๆคุณอาจจะดูอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณหรือเหมือนกับ คุณเป็นอะไรที่เข้าถึงยากไปบ้างนะคะแต่คุณมีความ เมตตานะคะมีความปรารถนาดีให้เขามีความจริงใจให้กับเขานะคะเป็นแสงสว่างในชีวิตให้กับเขาได้นะคะ เหมือนความดีของชาวกันเอาชนะใจเขาได้แล้วนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ โอ้ย ขอเอาใหม่นะคะสองใบ ขอทีละใบ มีไพ่ของสองไม้เท้า โอ้เขารู้สึกว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณเข้มแข็งนะคะแล้วคุณเป็นคนที่อาจจะช่วยเหลือเขานะคะในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะหรือการทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะหรือเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ดีให้กับเขาก็ได้นะคะสองไม้เท้าอ่ะนะคะเขาอยากไปต่อกับคุณอยากมีกันและกันนะคะอยากให้มีคุณอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดแบบนี้นะคะโอ้พลังงานดูมันสตรองมากนะสำหรับพลังงานความปรารถนาของเขานะคะว่าเขาตัดสินใจและเขาเลือกแล้วว่าเป็นคุณนะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะจับมือไปด้วยกันนะสองไม้เท้าไปอย่างมีเป้าหมายไปอย่างมีความมั่นคงในความรักครั้งนี้นะคะหรืออีกไม่เกินปี2ปีจะได้แต่งงานแล้วนะคะชาวกันโอ้ โอเคเลยเดี๋ยวมาดูพลังงานของชาวกันกันบ้างนะคะ มีไพ่ของ The Empress โอ้ มาด <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ราชาราชินีกันเลยนะคะ เป็น Empress หรือ Emperor ให้กับเขาได้ มีไพ่ของ7ไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ 3ดาบนะคะ Justice <laughs> พลังงานของชาวกันนะ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจเขานะ หรือก่อนนั้นเนี่ย3ดาบ ถ้าเขาเคยสร้างปัญหาอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ หรือดึงใครที่เป็นมือที่3เข้ามานะคะ เหมือนคุณก็ยังให้โอกาสเขาอยู่นะ คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะดื้อเป็นบางครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ ความเป็น justice นะคะ เขาก็จริงจังจริงใจกับคุณนะคะ ถ้าเกิดเผลอไผลนะคะ ไปวุ่นวายไปแอบคุยแอบอะไรกับใครนะคะ หรือ ให้ใครเข้ามาเป็นมือที่3 เช่นเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ เหมือนในที่สุดคุณก็รู้สึกว่าเขาก็ต้องเคลียร์ออกไปนะคะ ให้ความเป็นธรรมกับคุณนะคะ justice ตรงนี้ หรือให้ความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณคนเดียวนะคะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สำหรับพลังงานของชาวกันเอง เป็นไพ่ของราชินีถ้วยนะ เหมือนคุณเป็นสาย support นะ สายดูแลสาย take care เอาใจใส่มากๆก็ได้นะคะ Hangman Healing <laughs> Healing Energy ด้วยนะคะ หรือคุณก็ รอคอยเขามาตลอดนะคะ หรือเป็นลักษณะของ เขาคือคนที่คุณ รอคอยมานานแสนนานแล้วนะคะ หรือรอให้เขากลับมานั้นเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ราชาไม้เท้านะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ แสดงว่าช่วงเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาดูมีเหตุผล เขาดูปกป้องดูแลคุณดีขึ้นมากๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเคยอาจจะมีอะไรที่อาจจะไม่ดีกับคุณมาก่อน 2เหรียญนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่วนไปวนมาหรือเปล่านะ สำหรับบางคู่นะคะ วนจริงนะคะ Wheel of Fortune นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงเหมือนคุณสองคนก็ขาดกันไม่ได้นะคะ ยังไงก็ต้องวนกลับมาเจอกันอีกนะคะ ไม่ว่าชาติก่อนชาตินี้นะคะ ชาติไหนๆหรือเปล่านะคะ 2เหรียญกับ Wheel of Fortune นะ วนไปเวียนมานะคะ Infinity เลยไม่มีที่สิ้นสุด <laughs> นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เซนส์ของคุณอาจจะบอกคุณว่าคนนี้แหละนะคะ ไม่ว่ายังไงคุณก็หนีเขาไม่พ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่กลับมาพบกันเป็นกรรมสัมพันธ์ หรือเป็นบุญสัมพันธ์ หรือเป็นอะไรทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าการน้อมรับไว้เองนะคะ การที่ได้มาเจอกันกับเขาถือว่ามันเป็นภารกิจของคุณในชาตินี้จริงๆก็ได้ที่คุณ จะ ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปนะคะ โอเคนะ ส่งกำลังใจให้กับชาว ชาวกันด้วยนะคะ คนเราก็แบบนี้แหละนะคะ เหมือนกับว่ามันมี บุญเก่า มันมีบุญสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะ การที่เราเจอกับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นคนรักของเราในชาติภพเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันต้องมีบุญทำกรรมแต่งอะไรที่มันเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นบางคนได้คู่ดีหรือไม่ดีเนี่ย บางทีมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำนะ กรรมของเรานะ กรรมดีกรรมไม่ดีในชาติที่แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็อาจจะเหมือนกับการมีวาสนาต่อกันก็อาจจะต้องผ่านด่านเคราะห์อะไรบ้าง ผ่านปัญหาอะไรบ้างนะคะ แล้วความรักมันจะกลับมาดีงามก็ได้นะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้กับชาวกันนะคะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ